สวัสดีท่านคณะกรรมการครับ ผมว่าที่ร้อยตรีทัพสารเพ็งสงครับ หรือที่ทุกคนเรียกว่า
ปามีน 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 ปามีน
พูด
ปามีน
ป๋ามีนป๋ามีน จบปริญญาตรี คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปริญญาโทคณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอกดุริยางคศิลป์ ปัจจุบันผมดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยอยู่ที่โรงเรียนบ้านตลาด แห่งนี้ ในด้านวินัยและการรักษาวินัย ในเรื่องของวินัยและการรักษาวินัยนะครับ ผมเลือกที่จะมาโรงเรียนตอนเช้า เพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมในการสอนนักเรียนนะครับ และก็ได้มีเวลาเตรียมตัวในการ พัฒนาและ เตรียมในเรื่องของการสอน ที่จะให้นักเรียนเกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ ผมเลยเลือก การมาโรงเรียนก่อน 7 โมงเช้านะครับ และสิ่งสำคัญที่ ในการมาโรงเรียนตอนเช้านะครับ ที่ผมไม่เคยลืมนะครับ นั่นก็คือ การลงเวลา ในการมาโรงเรียนตอนเช้า ลืมปากกา เดี๋ยวไปเอาปากกาก่อน และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ หลังจากมาโรงเรียนนะครับ นั่นก็คือการลงเวลา ซึ่งสิ่งสำคัญในการลงเวลานะครับ นั่นก็คือปากกา การแสดงออกและกิริยาท่าทางนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญในการสื่อสารเจตคติเชิงบวกต่อประเทศชาติครับ และต้องปฏิบัติตามกฎหมายด้วยนะครับ เช่นการข้ามทางม้าลายก็เป็นส่วนสำคัญในการปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ วินัยและการรักษาวินัย ต้องแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทางและผู้สื่อสารได้อย่างเหมาะสมนะครับมีเจตคติเชิงบวกต่อประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ และที่สำคัญนะครับ ปฏิบัติตามกฎหมาย ในด้านคุณธรรมจริยธรรม ในด้านคุณธรรมจริยธรรมผมปฏิบัติตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจทั้งในจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน ในด้านจรรยาบรรณวิชาชีพ ผมพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอยู่สม่ำเสมอติดตามความเปลี่ยนแปลงทางด้านวิทยาการเศรษฐกิจสังคมการเมืองและนานาชาติมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียนรักเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาในด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมก็จะใช้ เงินเดือนมา เลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะครับปลูกพืชปลูกผักที่มีไว้ซึ่งเป็นที่ของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ผมก็ ปรับสถานที่นะครับให้เหมาะกับการ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับก็ไข่ที่ได้จากไก่นะครับเราก็นำมาบริโภคส่วน พืชนะครับก็ผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะครับก็นำมาปรุงอาหารได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ใช้เวลาว่างหลังจาก เสร็จสิ้นการสอนแล้วนะครับก็มาทำวิถีพอเพียงนะครับเพื่อพัฒนาตัวเองเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่มีสารเคมีครับเราก็จะใช้ข้าวเปลือกในการให้อาหารทุกอย่างในสวนตรงนี้นะครับเราจะไม่ใช้สารเคมีนะครับเราจะใช้ระบบออร์แกนิกนะครับในส่วนของตรงนี้เราก็จะเป็นปลาที่ไว้สำหรับบริโภคนะครับเราจะมีทั้งปลาดุก ปลาช่อนนะครับ จะเป็นต้นเชอรี่นะครับกินได้นะครับนี่ นั่นก็มา กินจากต้นได้เลยครับ กินจากต้นได้เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับเราจะไม่ใช้สารเคมีสามารถเด็ดจากต้นและกินเข้าไปได้เลยนะครับอย่างเช่นเชอรี่ลูกนี้นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนอกจากจะอยู่ในพืชสวนไร่นาแล้วนะครับเราก็ยังสามารถประยุกต์ ระบบเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาสู่การพัฒนาวิชาชีพได้นะครับเช่นทำเครื่องดนตรีใช้เองนะครับเช่นเขาควายที่เสียชีวิตแล้วนะครับเราก็นำส่วนเขามาทำเป็นเครื่องดนตรีนะครับก็จะได้เป็น อันนี้นะครับก็สามารถเป่าได้นะครับ คณะกรรมการท่านใดต้องการจะมาชมพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียงของผมนะครับก็เรียนเชิญได้ที่ซอยหอไตรนะครับตรงข้ามกับ ร้านไทยสมบูรณ์นะครับเข้ามาเกือบจะสุดซอยนะครับยินดีต้อนรับมีอาหารมีบรรยากาศให้ชมนั่งจิบกาแฟชิวๆก็ได้นะครับ จิตวิญญาณความเป็นครู ในด้านจิตวิญญาณความเป็นครูผมเข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลาตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องรวมถึงสิ่งดีๆที่มอบให้แก่ผู้เรียนความเสมอภาคเป็นธรรมกับนักเรียนทุกคนให้อภัยปราศจากอคติช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพความสนใจหรือความตั้งใจเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน จิตสำนึกความรับผิดชอบ ประตูปิด วันนี้วันอาทิตย์ไหม วันอาทิตย์นี่หว่าผิดวันแล้ว จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ผมมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและให้สังคมยอมรับมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครูประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพปกป้องป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติตนในทางที่เกิดภาพลักษณ์ในเชิงลบต่อวิชาชีพจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ค้นหาสร้างสรรค์ถ่ายทอดปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม ในด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ผมจัดกิจกรรมการเรียนรู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสมและสอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ การบริหารจัดการชั้นเรียน ผมจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม การพัฒนาตนเอง ผมพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมในชุมชนเพื่อการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การทำงานเป็นทีม ผมใช้หลักการทำงานเป็นทีมมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน พัฒนาทีมงานอยู่สม่ำเสมอ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ผมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป หรืองานบริหารวิชาการ และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ผมสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมาย เอาละครับก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิดีทัศน์ในการประเมินครูผู้ช่วยของป๋ามีน หากผิดพลาดประการใดป๋ามีนก็คงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่มาประเมินนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอฝากท่านคณะกรรมการนะครับ ถ้าอยากชมคลิปของป๋ามีนนะครับ วิดีโอต่างๆ ก็อย่าลืมไปกดติดตามในช่อง YouTube นะครับ ช่องป๋ามีนศิษย์ป๋าชาญนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ และถ้าเป็นไปได้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับว่าที่ร้อยตรีทัพสารเพ็งสงหรือป๋ามีนก็คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ